สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านครับ เรื่องดี ชาแนล วันนี้นะครับ เปิดคลิปด้วยภาพเบื้องบนนะครับ ที่สาดส่องไปยังต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ที่กำลังใบมันร่วงลงไปนะครับ ใบใหม่กำลังโผล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับนี่ สีเขียวๆนะครับนั่นก็คือต้นพะยูงนะครับคุณผู้ชม เหล่านี้คือต้นพะยูงนะครับ ที่คุณยายผองตรีวิเศษนะครับ ท่านได้ปลูกเอาไว้นะครับ เพื่อส่งต่อครับเป็นมรดกให้กับลูกกับหลานของท่านนะครับ มองแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เหมือนกับว่ามันจะไม่มีต้นไม้ แต่ที่จริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือต้นไม้ที่เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ที่มีราคาแพงนะครับ เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ ต้นพะยูงนั่นเองนะครับ แก่นของมันนี่เป็นสิ่งที่ตลาดโลกนะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนนี่ต้องการมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม และไม้พะยูงนะครับ ก็ได้รับได้ยินข่าวสารอยู่บ่อยๆว่ามันมีการคนลักลอบตัดนะครับ เพราะว่ามันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงนี่เองนะครับ ฉะนั้นนะครับ ช่วงไหนนะครับ ที่มีการออกข่าวนะครับ ว่ามีการลักลอบตัดไม้พะยูงนะครับ ช่วงนั้นนะครับคนก็จะดูแลต้นพะยูงนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะนะครับ ช่วยกันดูแลสอดส่องมาอย่างดีนะครับ ช่วงไหนที่เริ่มเงียบๆหายนะครับ โจรมันก็จะออกมาอีกนะครับ บางทีมันก็ไปตัดข้างทางนั่นเนี่ยเกิดอยู่ข้างทางนะครับ บางทีก็ไปตัดหยามนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่แบบว่ามีคนเยอะๆเนี่ยมันไปตัดหยามกันอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอผ่านคลิปคลิปนี้ก็คือนะครับ เรามาปลูกกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ ปลูกต้นพะยูงนะครับ เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับตัวเองนะครับ ปลูกเป็นมรดกให้กับลูกกับหลานก็ได้นะครับทำไมว่าได้ทั้งตัวเองนะครับ หรือว่าได้ส่งให้ยังมรดกให้กับลูกกับหลานก็ได้ นั่นก็เพราะว่าต้นพะยูงเหล่านี้เนาะนะครับสมมติต้นยุงพะยูงตัวนี้อายุหกปีเนี่ย อายุประมาณสามสิบปี มันก็สามารถที่จะตัดแล้วก็ขายได้นะครับ สมมุติคุณผู้ชมปลูกตอนอายุยี่สิบปีนะครับ คุณผู้ชมอายุห้าสิบปีสามสิบปีนี่มันตัดขายได้แล้วนะครับ แล้วมันก็แพงด้วยนะไม้พะยูงนี่นะครับ คุณผู้ชมก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่งได้นะครับ แล้วสำคัญต้นไม้ป่าไม้พะยูงนี่มันปลูกแล้วมันไม่ต้องเอาใจใส่ดูแล แล้วมันไม่ค่อยงอแงอะไรด้วยนะครับ มันเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ป่านะครับคุณผู้ชม เกิดอยู่ในป่านะครับ ยิ่งศัตรูเยอะนะครับ มันก็ยังสามารถที่จะเกิดและเติบโตได้ แต่ถ้าเราเอาใจใส่ปลูกแล้วดูแลดีแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเชื่อเถอะว่ามันให้ผลผลิตเยอะแน่นอน แล้วมันไม่ใช่แค่ต้นเดียวสิคุณผู้ชม อย่างแปลงเนี้ยนะครับ ประมาณสักห้าร้อยหกร้อยต้นเลยนะครับ คุณผู้ชมคิดดูสินะครับ สมมติว่านะครับ ไม่ต้องเอาแพงเหมือนกับที่เขาออกข่าวหรอก ต้นละแสนเนี่ยไม่ต้องเอาขนาดนั้น เอาต้นละหมื่นก็ได้ นะครับเราเอาคิดแค่ต้นละหมื่นอ่ะสมมตินะครับมีอยู่ห้าร้อยต้น นะครับคุณผู้ชมว่ามันมันจะได้เท่าไหร่ ห้าร้อยต้นเนี่ยต้นละหมื่นนะมันไม่ใช่น้อยนะครับคุณผู้ชม หมื่นนี่มันมีเลข เลขศูนย์อยู่สี่ตัวห้าร้อยนะครับบวกศูนย์อีกสี่ตัวห้าพันห้าหมื่นห้าแสนห้าล้านห้าล้านนะคุณผู้ชม เนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะครับเงินห้าล้าน ปลูกเอาไว้แบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยปล่อยมันเลยครับคุณผู้ชมครับ มันเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากนะครับ โดยเฉพาะนะครับภาคอีสานภาคเหนือเนี่ย นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่สูงเนี่ยน้ำไม่ท่วมขังเนี่ยพะยูงมันยิ่งชอบ นะครับถ้าปลูกในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังพะยูงมันไม่ค่อยชอบนะครับคุณผู้ชม แบบนั้นนะเอายางนาไปปลูกเอาตะเคียนไปปลูกจะดีกว่านะครับ เนี่ยแต่ถ้าตั้งแหลงแห้งๆเนี่ยเอาไม้แดงไม้พะยูงไม้ประดู่เนี่ยถูกใจมันนักแล นะครับเนี่ยครับ นี่คือนะครับแนวคิดที่ผมอยากจะอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ต้องรับให้ได้นะครับคุณผู้ชมถ้าปลูกต้นไม้นะครับพวกต้นสักต้นประดู่นะครับรวมไปถึงต้นพะยูงเนี่ย ช่วงที่มันแบบใบไม่ค่อยมีแบบนี้นะครับอย่าอย่าไปใจเสียนะคุณผู้ชมมันไม่ตายหรอกนะครับ เออนะครับแล้วก็สวนนี้นะครับของคุณยายของตีวิเศษนี่ท่านมีการปลูก อันนี้ด้วยนะครับท่านเป็นคนขยันนะนะครับนี่ครับ มังแก้วมังกรนะครับปลูกไว้นะครับอันนี้ก็น่าจะปลูกพร้อมๆกันเลยแหละหกปีแหละนะครับมันก็เริ่ม อ่านะครับไม่ค่อยงามบ้างแล้วนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนมันมันงามมากนะผมเคยมาดูปีที่แล้วนะครับมันออกลูกออกอะไรด้วยนะครับอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับอาจจะมีการตายเนาะนะครับก็เลยเอาท่านก็เลยเอาต้นยางนามาปลูกแทน นะครับยางนาต้นนี้ก็มี มีมดมีอะไรมาอาศัยอยู่ด้วยนะครับแสดงถึงความปลอดสารพิษนะครับอย่างแน่นอนนะครับปลอดภัยให้กับ พวกมดต่างๆอย่างแน่นอนนะครับ สวยครับคุณผู้ชมครับ มองมองผู้ชมจินตนาการดูนะถ้าถ้าผมไม่ได้มาในช่วงหน้าแล้งนะผมมาในช่วงหน้าฝน หรือว่ามาหลังจากนี้อีกสักหนึ่งเดือนก็ได้นะครับ ใบเนี่ยก็จะเขียวขจีเต็มต้นนะครับ ที่ผมมาถ่ายในช่วงเวลาที่มันไม่ค่อยสวยให้คุณผู้ชมได้เห็นนี่คือผมอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นว่า ช่วงเวลาที่เขาไม่งามก็มีนะครับ <laughs> เราเราต้องรับเขาให้ได้นะครับ แต่ถ้ามาดูแต่คอยจ้องดูแต่ความงามนะครับเหมือนกับคนแหละนะครับคนเรามันมีข้อดีและมีข้อเสีย นะครับทุกคนแหละนะครับไม่มีคนไหนที่มีข้อดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับไม่มีใครที่มีความสมบูรณ์พร้อม นะครับฉะนั้นนะครับเราก็ต้องรับให้ได้ว่า ช่วงเวลาที่เขาไม่น่ารักเขาเป็นยังไงนะครับช่วงเวลาที่เขาน่ารักสุดเป็นยังไงเราจะได้เห็น อะไรที่มันมีความแตกต่างหลากหลาย นะครับ เห็นแต่กิ่งแต่กลางแบบนี้นะครับ โอ้นะครับบางคนเห็นแล้วก็โอ้ยทำไมมัน น่าเศร้าแท้นะครับไม่ใช่ครับมันไม่ตาย <laughs> นะครับมันงามนะครับมันงามนี่ ผมปลูกในในร่องยางพารามันไม่ค่อย work นะคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมแลกเปลี่ยนได้นะ ไปปลูกในร่องยางพารานี่มันได้รับแสงน้อยนะครับ พอมันได้รับแสงน้อยแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือมันไม่ค่อย ต้นมันเล็กๆอยู่นะครับบางต้นนี่เท่าเท่านิ้วโป้มือผมนี่บางต้นเท่านิ้วก้อยก็มีนะครับบางต้นใหญ่สุดนี่เท่าหัวแม่เท้า นะครับต้นขนาดนี้ไม่มีเลยสักต้นนะครับผมปลูกมาจะห้าปีแล้ว นะครับฉะนั้นนะครับถ้าจะปลูกต้นพะยูงนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องปลูกในพื้นที่ที่มีแดด นะครับแดดโดนแดดจัดๆเลยนะครับให้มันสู้กันไปเลย นะครับถ้าไปปลูกในที่ร่มเยอะๆนะครับ ไม่ค่อย work นะครับไม่ค่อย work มีมดนะครับ ต้นนี้นะครับบริเวณโคนนี่มันจะมีร่องรอยการ อาจจะมีการกัดของ แมงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันก็พยายามที่จะสร้างลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้ต่อไปก็จะกลายเป็นรากถ้าเกิดว่า ตรงนี้มันมันหักมันขาดไปนะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์นะครับของการเอาชีวิตรอดของมันเห็นไหมมันจะเป็นรากขึ้นมาก็จะตรงนี้มามา มาอย่างรากแทนนะครับ ถ้ามันไม่สามารถที่จะ รักษารากเก่าหรือต้นพื้นที่เก่าได้แล้วนะครับมันก็จะสามารถมีชีวิตรอดต่อได้นะครับนี่คือ ความสุดยอดของธรรมชาตินะครับ ไม่มีใครอยากตายง่ายๆหรอกคุณผู้ชม ครับต้นไม้ก็เช่นกันนะครับ เราก็เช่นกัน <laughs> นะครับนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับดูดีนะครับ เนี่ย ต้นนี้ก็นะครับ ดูเหมือนว่าจะ อาจจะมีนะครับยางๆด้วยนะครับเออ เจ้าของท่านนะครับบีบแตรให้ <laughs> ครับก็จะมีน้องหมาวิ่งตามด้วยนะครับไปข้างในแล้วนะครับครับ นี่ครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะปลูก ไม้ชนิดอื่นแทรกได้นะครับยกเว้นอ่าไม่ใช่ นอกจากต้นพะยูงแล้วนะครับสามารถเอาไม้ชนิดอื่น มาปลูกแทรกปลูกเสริมได้ เอาประดูมานะครับเอา ต้นแดงมานะครับเอาต้นสักมานะครับได้หมดเลยนะครับอยากจะปลูกต้นชนิดไหนขอแต่ว่านะครับให้มันเหมาะกับพื้นที่แห่งนั้นก็พอนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับพื้นที่แห้งๆนี่แนะนำไม้แดงนะครับไม้แดงไม้ประดู่ ดีแน่นอน นะครับไม้สักก็ได้นะครับไม้สักก็ทนแรงเช่นกันนะครับ ไม้ยางนาก็ ตรงนี้มันตอนหน้าฝนมันก็โอเคนะนะครับก็ก็ถือว่าได้เช่นกันนะครับ ปลูกหลายชนิดเราได้หลายชนิดนะครับปลูกน้อยชนิดเราก็ได้ไม้ชนิด น้อยๆนั่นแหละนะครับปลูกชนิดเดียวได้ชนิดเดียว นะครับถ้าสมมติว่าได้มองในแง่ของการตลาดนะครับ ปลูกสองอย่างนะครับต้นหนึ่งตายนะครับ ต้นหนึ่งอ่าต้นหนึ่งขายไม่ได้ราคานะครับอีกต้นหนึ่งที่เราปลูกไว้ขายได้ราคามันก็ยังชดเชยจุนเจือกันได้ นะครับแต่ว่าถ้าเราปลูกชนิดเดียวแล้วมันไม่ค่อยได้ราคาจบเลยนะครับ บางทีเราก็ต้องมีการ แบ่งนะครับแบ่งด้วยอ่าต้นนี้นะครับ มาดูต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ ปลูกปลูก ไม่เหมือนเพื่อนนะ <laughs> ไม่เหมือนเพื่อน ต้นนี้เป็นต้นมะค่าแต้นะครับ เป็นญาติพี่น้องกับมะค่าโมงนะครับ มะค่าแต้นะครับแถวบ้านผมนี่มะค่าโมงจะไม่ค่อยมีนะนอกเว้นยกเว้นจากจะเอามาปลูกตั้งใจเอาต้นไม้มาปลูกเองนะครับถ้าไม้พื้นถิ่นมะค่าแต้นี่จะเยอะนะครับมีทั้งแต้น้ำและแต้แต้หลนนะครับ คือลูกของมันเนี่ยแต้แต้น้ำเนี่ยมันจะเป็นหนามแต่ถ้าแต้หลนหรือแต้ ไม่มีหนามนี่ก็คือ ผิวมันผิวผลมันจะเกลี้ยงเลยนะครับ อันนี้คือความแตกต่างเนาะครับ อันนี้ก็จะมีไม้ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับก็จะมีไม้ประเภทเถาเครือมาด้วยนะครับนี่ จะเป็นพืชตระกูลถั่วเนาะ นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกหมากเนาะ ที่ปลูกหมากด้วยนะครับ อันนี้ต้นอะไรเนาะนี่อันนี้เหมือนจะตายนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นพะยูงไหหลำนะครับ แตกต่างจากพะยูงไทยนะครับ ใบเขาจะ แหลมๆนะครับเรียวๆอันนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับ โซนนี้จะเป็นต้นไม้ที่มีสีเขียวนะครับ อ่าเพราะว่าเป็นไม้ที่ที่ไม่ไม่ผลัดใบนะนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ตะเคียนทองนะครับตะเคียนทองเห็นไหมตะเคียนทองเขียวครับต้นนี้มันยังไม่ออกมันก็เลยยังไม่เขียวนะครับ นี่พะยูงไหหลำต้นนี้นะครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับบริเวณหัว ด้านบนนี่ก็จะเป็นยางนานะครับยางนาก็จะเขียวดีมากๆเลยนะครับ มีพริกด้วยนะนะครับมีพริกมีมะพร้าวด้วยนะครับ มาดูต้นยางนาเหล่านี้ อันนี้อยู่ใกล้คอกควายนะครับมันจะได้ปุ๋ยมามันก็จะงามมากเป็นพิเศษนะครับ ต้นยางนานะครับ สวยต้นก็งามนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องดีชาแนลขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ สวัสดีครับ